สวัสดีครับ บัสนะครับผม Deepal Galax วงแหวนกาญจนานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับหลาย ๆ ท่านคงสงสัยว่าระบบไฟด้านหน้ารถของเรานะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้บัสจะมาทำความรู้จักแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานกันนะครับสำหรับไฟหน้านะครับ ตอนนี้เนี่ยในตัวรถของเรานะครับผมทุกรุ่นเลยก็จะมีระบบตัวไฟหน้าแบบออโต้นะครับผมเวลาที่หากว่า ตัวรถเนี่ยมันเจอไฟที่ค่อนข้างสว่างนะครับผมเขาก็จะทำการ หรี่ไฟด้านหน้าลงนะครับผมแล้วก็จะติดขึ้นมาเป็นตัวไฟ daytime ข้างมาด้านหน้าให้นะครับแล้วก็ในกรณีที่เราเจอความมืดเยอะๆใช่ไหมครับผมตอนเช้าเนี่ยบางทีเราอาจจะเข้าไป กลับรถได้ที่กลับรถซึ่งมันจะค่อนข้างมืดใช่ไหมครับตัวนี้มันก็จะเปิดไฟหน้าขึ้นมาให้ แล้วก็จะหรี่ไฟ daytime ลงนะครับ เรามาดูกันว่าปรับได้ทางไหนบ้างนะครับ ช่องทางแรกเลยนะครับ ลูกค้า ที่หน้าจอนะครับผมกดไปที่ตัวรูปรถยนต์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยก้านของเรานะครับก็จะไม่มีตัวก้านสำหรับ ปรับเหมือนรถสมัยก่อนแล้วที่จะมีก้านบิดอยู่ทางฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะปรับผ่านหน้าจอนะครับ เลือกมาที่แสงไฟนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดเลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกตำแหน่งว่าเราจะเลือกปรับเป็นไฟแบบออโต้แบบนี้นะครับผมอย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นว่ามันทำงานแบบไหนนะครับ หรือจะเปิดเป็นไฟข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเป็นแค่ไฟหรี่ตัวนี้ก็จะติดแค่ไฟ daytime อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีการดับไฟนะครับสำหรับการเปิดไฟตัดหมอกนะครับผมก็จะต้องเลือกมาให้อยู่ในโหมดของการเปิดไฟนะครับ แล้วก็เลือกไฟตัดหมอกหลังแบบนี้ได้นะครับ ก็ใช้เวลาที่ฝนตกนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนร่วมทางเขาเห็นเราชัดเจนขึ้น แล้วก็เลือกไปที่ไฟตัดหมอกด้านหลังแบบนี้ได้เลย อีกอันนึงนะครับผมที่เป็น signature ของเรามากเลยนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวที่ทำให้เรา สะดวกสบายมากขึ้น ก็คือตัวไฟสูงอัจฉริยะตัวนี้นะครับ เวลาที่เราขับไปในตอนกลางคืนนะครับ แล้วไม่เจอเพื่อนร่วมทางนะครับผมแล้วไฟมืดมากๆเนี่ยตัวรถเนี่ยก็จะยกไฟสูงขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ ในทางกลับกันถ้าหากว่าตัวรถนะครับผมมันเจอเพื่อนร่วมทางเข้ามาอยู่ใน ถนนเดียวกับเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำการปรับไฟกลับให้มาอยู่ในตำแหน่งปกติเหมือนเดิมด้วย รวมทั้งเราสามารถเลือกระดับความสูงต่ำของไฟได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ในกรณีที่บางครั้งเนี่ยลูกค้านะครับผมบรรทุกของเยอะๆ อาจจะทำให้ไฟด้านหน้ารถตัวรถเนี่ยมันแอ่นขึ้น ไฟด้านหน้ามันก็จะไปกระทบกับเพื่อนร่วมทางด้านหน้านะครับก็สามารถกดไฟให้มันต่ำลงได้นะครับ หรือบางครั้งเราอยากให้มันสว่างขึ้นเห็นเส้นทางชัดเจนมากขึ้น อยากให้ไฟมันสูงขึ้น แล้วก็ปรับขึ้นมาให้สูงขึ้นแบบนี้ได้เหมือนกัน อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมที่ลูกค้าสะดวกมากๆเลย ก็อยู่ในเจ้าตัวการปัดด้านข้างที่เป็น shortcut ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็เลือก auto ไว้เลยนะครับผมนึกอะไรไม่ออกก็ปรับ auto ไว้ได้เลยครับเพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้ามากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นึกถึง deepal นะครับผมอย่าลืมนึกถึง Galax วงแหวนกาญจนา วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ